เขาบอกว่าเลข8เนี่ยเป็นเลขขยับตัวไม่ได้ ไม่สามารถที่จะย้ายออกไม่สามารถที่จะไปข้างหน้าหรือข้างหลังได้ต้องอยู่นิ่งๆช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องอยู่นิ่งที่สุดถ้าค้าขายก็คือ <coughs> สมมุติเรามีลูกน้องเนาะ เราก็จะต้องให้ลูกน้องออกบางคน หรือเรามีสมาชิกในบ้านที่ต้องทำงานร่วมกัน หรือเป็น partner กัน อาจจะต้องจากกันแยกกัน เหลือเราคนเดียวหรือเหลือไม่กี่คน ฉะนั้นมันต้องอยู่ในช่วงของการประคอง คนที่มีเลข8ตัวสุดท้ายเป็นช่วงเวลาของการประคอง ถ้าคุณผู้ชมมีเลข8เป็นช่วงที่ไม่ก้าวหน้า แล้วก็ กำลังขอโทษทีเขาเรียกว่าลูกผีลูกคน เลข8เป็นเลขเขาเรียกว่าคนที่อยู่ข้างๆเริ่มหายออกไปหายออกไป หรือ เริ่มล่อยหลอลงล่อยหลอลง จำนวนนะครับแล้วก็ประคองเรื่องของการเงินที่ถูกประคอง แค่นั้นแหละ ฉะนั้นช่วงเวลานี้คนที่มีเลข8เป็นเลขท้าย บ้านนะครับ ตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่ เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงกังวลเป็นห่วง คนในบ้านโดยเฉพาะผู้ป่วย หรือ วิกฤต เกิดขึ้น คนที่มีเลข8ส่วนใหญ่แล้วต้องระวังเรื่องระบบไตตับลำไส้ริดสีดวง หรือ เขาเรียกว่าไตตับลำไส้ริดสีดวงแล้วก็ ปัสสาวะ ต้องระวังเกิดขึ้นประมาณนี้ 4-5 อย่าง ฉะนั้นคนที่มีเลข8ช่วงนี้คนในบ้านจะป่วยแบบนี้กัน ไตตับลำไส้กระเพาะ ริดสีดวง กระเพาะปัสสาวะนะ นั่นแหละ อ่ะดู เขาบอกว่า คนที่มีเลข9บ้านเลขที่ตัวสุดท้ายเนี่ย มีสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าเกื้อกูล เขาเลขแห่งการเกื้อกูลช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาเกื้อกูลโดยเฉพาะ เห็นอกเห็นใจแล้ว มีการเกื้อกูลสำหรับคนในบ้าน ความหมายก็คือ จากถ้าไม่คุยกัน หรือจากที่ไม่ดีจะมาค่อยๆดีกัน มีสถานการณ์ ทำให้ กลับมาเกื้อกูลกลับมารักใคร่ มันมีสถานการณ์ที่ทำให้เกิดสิ่งนั้น จากความโมโหจัดลดลงเหลือน้อยลงน้อยลงจากความเกลียดลดลงเหลือน้อยลงน้อยลง แต่ทั้งหมดแล้วดวงคนที่มีเลข9เป็นบ้านเลขที่เป็นเลขแห่งการเสียน้ำตา ขอโทษด้วยนะครับจะสูญเสียคนในครอบครัวนะครับ อ่ะชอบติดตามแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนนะ คิดถึงด้วย บ๊ายบายครับ